ยุเปิดออกมา ก็เจอเลยสิคะแจ็คพอต มีแต่ดอกงามๆพ่อแม่พี่น้องตั้งคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะตั้งโกดโจดอยู่พี่น้องเห็นพอ นี่เบิ่งที่ละพี่น้อง งามบ่จ้ะ ว้าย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 นี่อีกจ้ะพ่อแม่พี่น้องหมานหมานหมานมีถุงอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเห็ดทึ่งเห็ดเผิงหวานทึ่งเห็ดขอนสน สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า พามาเข้าป่าอีกแล้ว อันแจ้งจางปางตอนเลิกงานแล้วพ่อมาหอดป่ามืดตึบฝนลงเม็ดแต่ว่ากับบ่เป็นปัญหา บ่พากลับดอกพาเก็บเห็ดพ่อแม่พี่น้องเห็นแล้วดอกบักใหญ่หนึ่ง ขากล้องแฟนซ่อมให้แล้วขอโทษขออภัยจมแต่เรื่องขากล้องซ่อมให้แล้ว พ่อเพชรเอาวางใส่กระตายางมาเอาอีกแล้วรุดปลอกสิบอกเล่าสร้างไม้เลยบ่ต้องมาซ่อมแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มัน เวลาสิตัดขาหึงขาเห็ดมันสิลำบากกันนะโอ้ยเว้าลืมหายใจพ่อพี่น้องเมื่อยเออย่างแข่งกับฝนกับฝ่าโอ้ย กูนะ ดอกเบิ่มเลย แค่ไปบีบถือ ถากไหม ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะถากจ๋า นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องดอกเบิ่มเลยคุณนะ ดอกงามคักได้หันถากบ่เล่นนี่เนาะงามสุดยอดเลยไปลุ่นกันต่อจ้ะ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครอบครัวเห็ดเผิงเกาลัดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดดอกสิบสองดอกสิบสามสิบสี่ดอกแต่ว่าเราเฒ่าแล้วเด้อพี่น้องถ่ายให้เบิ่งซื่อๆจ้ะ บ่ได้เก็บดอกถ่ายให้ดูเฉยๆนะคะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งห้อยฝรั่งนี่แหละเพิ่นตัดไว้นี่แพทเห็นอยู่เมื่อกี้นี่แพทมาเข้าเจ้าก็บ่เอาคือกันมันเฒ่าแล้วพี่น้อง ห้อยฝรั่งดอกบักใหญ่หนึ่งเนาะ เข้าเจ้าไปแพทกับเขามาจ้ะเห็ดน้ำก้นฝรั่งบ่ต้องย่านเด้อพี่น้อง ได้คือเก่าจ้ะนี่เพิ่นหาบ่ละเอียดคือเฮาดอก จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวไปตัดขาสิได้ตัดขาให้เบิ่งบ่น้อนี่เนาะ อาจสิได้ไปตัดอยู่บ้าน <laughs> เพราะว่ากล่องมันใส่บ่ได้พี่น้องขอโทษขออภัยจ้ะเนาะมื้อนี้สิเก็บอย่างเดียวแหละ ลุยอย่างเดียว เก็บเอาเก็บเอาถ้ามันเห็ดหลายเนาะ แต่ก็เริ่ม เริ่มได้เริ่มมาแล้วแต่โอ้คุณน่ะอีกพี่น้องเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งน้ำกันเด้อ สิไปซาๆบ่ไปเร็วดอกน้อยโพดจงไว้ซะเนาะ ดอกนี่ พี่มาเอาสองดอกพี่ สองดอกสามดอกพี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่จ้ะ เห็ด นี่ ฝาแฝดสองดอกนี่ อ้ายนี่ งามงาม ปิดไว้ จ้ะดอกหนึ่งตะปุเลย หนารักแห้งเห็นบ่ จ้าพ่อแม่พี่น้อง ปิดไว้ ตุปุอยู่นี่เห็นบ่เห็นบ่ มาแล้วบ่ต้องย่านพี่น้อง ย่านนะกลฝรั่งไม่ต้องกลัวผุ่นอีกดอกหนึ่งไปเดี๋ยวพาไปเอา ดอกหนึ่งจ้า สองดอกจ้ะพี่น้อง งามกระดอกกระเดี่ย จ้ะ เนี่ยกำลังแสบๆเลยลุงเนี่ย เห็ดสวยนะจ้าอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยพุ่นนะมีลูกนำ เอาแต่แม่เพิ่นเอาเอาลูกเพิ่นไว้ บ่ได้แตะเด้อพี่น้องแพทแนมพี่เพิ่นก่อน จงไว้จ้ะให้เพิ่นใหญ่เนาะ มาดามมาแห้งดอกแบบนี้ ชอบสุดๆเลยค่ะเปิดออกมาแล้วเห็นเนาะเห็นขาเพิ่นดอกนี้ด้วยกันเอาอีกแล้วพี่น้องงามคัก สวยอีกแล้วเจ้า นี่ งามๆอีกแล้วเห็นบ่ นี่จ้ะดอกหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง สวยมาก สวยๆเลยจ้ะ เห็นห้อยตัดขาแล้วก็เห็นผู้ยุเปิดออกมา ก็เจอเลยสิคะแจ็คพอต คุณนะ โอ้ยเป็นสิ่งที่มาดาม รอคอยเป็นสิ่งที่มาดามตามหาแนวนี้เนี่ยเรามาขักแนวเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณนะ แฝดสยามจ้า แฝดเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง เบิ่งแฝด <laughs> แฝดสยาม ขาขาวจั่วเลยเบิ่งติล่ะ นี่ ฝาแฝดลงตะกร้าไปซะดีๆนะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝนไล่มาดามอีกแล้ว ฝนไล่อีกแล้วจ้ะ ฝนลงเม็ดอีกแล้ว เอ้ยทำไมถึงตก ตกลิ้นซ้ำแซะ นี่อีกจ้ะ กำลังตุปุงามๆเนาะ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องดอกหนึ่ง แต่ว่ามันก็บ่ค่อยมีแล้วล่ะเดี๋ยวสิพาไปเก็บเห็ดโอ้ฝาแฝดตัวนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเห็ดดำเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องว่าห้อยเพิ่นเก็บไป อีกอย่างหนึ่งเห็ดมันก็เริ่มล่าแล้วคนเขาซุมือเนาะมันก็พอมีให้ได้เล่มอยู่นั่นล่ะแต่ว่าก็บ่ได้หลายปานใดเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเก็บเห็ดดำต่อ จักแมนบ่แมนพี่น้อง เอาแมนอยู่ตัวละโอ้ยนึกว่าบ่แมนแล้วนี่อีกดอกหนึงตั้งเจิ้นเถินอยู่นี่งามหลายนี่ดอกนี่เนาะอี เพิ่นบ่ได้ย่างมาทางนี้แท้ เฮาก็เลยได้จ้ะสองดอกงามๆอีเห็นเห็ดหนังไก่พ่อแม่พี่น้อง หนังไก่จ้ะ พุ่นน่ะอีกดอกหนึ่งอยู่ในในพุ่นนะ ต้องเอานะ ของแซ่บ <laughs> ของแซ่บของมักมาดาม <laughs> แกงมันนั่นแซ่บว่าสัน เดี๋ยวสิพาไปเก็บสิพาไปเบิ่ง เก็บทุกเห็ดนั่นล่ะนี่พี่น้องงามบ่เห็ดหนังไก่ได้นี่ นี่ ถ้าคนไม่สังเกตก็ไม่รู้นะจ๊ะอีกดอกหนึ่ง เดี๋ยว ไงเหรอตัวนี้นี่โอ้ ได้หมดถ้าสดชื่นเอาทุกเห็ดนั่นล่ะที่กินได้เนาะ แล้วทั้งผุนดอกนี่จ้ะ เห็ดหนังไก่จ้า ปลาไหมเหรอเด้อพี่น้องจ้า ปลานี่ก็รู้สึกว่าเข้าเจ้าสิมาย่างคือกันแล้วโอ้ขาคือยาวใช่ ว่าเป็นหยัง นี่ แต่เน่าก็ได้คือเก่า งามเนาะ เฮาก็หมานเหมือนเดิม นี่หมานคือเก่าจ้ะว้ายน้องทากจ๋า <laughs> อย่าเลยน้องทากเอ้ยเบิ่งที่ละพี่น้อง งามบ่จ้ะ อุ้ยอะ พุ่นนะเฮ้ย เอาขี้ดินออกก่อนเด้อ มันสินักงามงาม เก็บเห็ดเผิงหวานก่อนเด้อพี่น้องจังพอสิพาเก็บเห็ดดำอ่อนว่านี่ขอโทษเลยจ้ะแล้วโลมแล้ว คะเห็นไหมคะเห็นไหมคะตั้งโกดโจดอยู่พี่น้องเห็นพอ นี่ <laughs> หมานอีกคือเก่า หมานหมานจ้ะหมาน มีแต่ดอกงามๆพ่อแม่พี่น้องตั้งโกดโจดเจ็ดเจ็ดอยู่ สวยสวยยังไม่แก่นั่นน่ะใช้ได้อยู่ หืมนี่อีกจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ส่งเถ่าแล้วยังโอ้ย ส่งเถ่าแล้วเด้อนี่ เดี๋ยวขอบีบบังขาก่อนเด้อเถ่าแล้วพี่น้องลมแล้ว ลมแล้วจ้ะบ่เป็นหยังปล่อยแล้วไว้นี่เนาะแต่ว่างามงามไหมสุดยอดความงามเลยดอกกำลังสวยๆเนาะแต่ว่าเถ่าแล้วเขาก็บ่เอา ดอกนี้นี่ก็เกือบ ทรงๆเดียวกันน่ะล่ะนี่ ทรงเดียวกันเด้อ <laughs> แต่ว่าอันแพทเก็บมาแล้วตัวนี้เขาก็บ่เก็บเนาะ จงไว้จ้ะ เจอเห็ดเท่าแล้วเราก็มาเก็บเห็ดตะเอตะแอะกันนี่สองดอกด้วยจากมองนี่พี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งโอ้ยสามดอกคุณตัวนี้สามดอกจ้ะนี่ หนึ่งดอก สองดอกหนึ่งดอกที่สามปาดดอกที่สี่คือตั้งเพอเวอร์อยู่แท้จะสิใส่ได้บ่ได้เด้อพี่น้องดอกที่สี่นั่น เดี๋ยวมาเบิ่งกัน พาเป็นหลุมน้ำกันนี่ล่ะ มาเจ้าเบิ่ง เราสิใส่ได้บ่ล่ะ แต่ว่าขายังแน่นอยู่น่าสิได้อยู่นะอุ้ยได้ ได้จ้ะได้นี่ พอจับเบิ่งอันนี้หัวเพิ่นบ้านอันนี้เนาะนี่ต่อใหม่ นี่ก็เกาลัดสุดยอดเด้อพี่น้องแต่ว่ามันมันบานเบิดแล้ว เห็ดเกาลัดทั้งนั้นเลยนี่บาน บานถิ่มเบิดแล้วแต่เสียดายเนาะพี่น้องจ๋า เสียดายเสียจังไดได้ เฮาเอาบ่ทันพี่น้อง เก็บบ่ทันอีหลีเห็ดเกาลัดนั่น อ่อนๆอ่อนๆจังสิก็สิเอาอยู่ นี่ถ้าอ่อนๆจังสิ มาดามเอาอยู่จ้ะ ถ้าอ่อนๆเอาอยู่แต่ทางแก่ๆเฮาก็บ่เอานี่ก็อู้แต่ว่างามค่ะแก่แล้วล่ะแต่ว่างาม พี่น้องสิพาอ่อนซ้อนน้ำกันพุ่นนะเบิ่งเห็ดเกาลัดเจ้าเห็นบ่พุ่นนะ พุ่น อุ้ยเพิ่นกระดอกใหญ่คือกันได้ถ้าเพิ่นเฒ่าเนี่ย ถ้าเราเฒ่าคักๆดอกเราสิใหญ่ บานเบิ่งเกิ่งเลยแหละพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เกิดเลี้ยงกันซาบลาบพุ่นนะแม่นเบิดเลยพุ่นนะ มาเบิ่งสองดอกนี่ดู สองดอกนี่ล่ะเฒ่าแล้วไป เฒ่าเบิดแล้วพี่น้องเฒ่าแล้วจ้ะเสียดายเนาะ เห็ดเผิงหวานเฒ่าเห็ดเกาลัดจ้ะ เต็มอยู่อู้ย เห็ดเกาลัดนะ พามาสะออนอีกแล้ว นี่กับเพิงหวานเถาจ้ะ เถาแล้วเถาปลาไปด้วยนี่ยักษ์ไง ยักษ์ใหญ่มาก มาเอามาเอาเห็ดอันนี้ก็งามงาม พาพ่อแม่พี่น้องมาเอาเกาลัดนี่เกาลัดอ่อนๆนี่ จะสิเอาเห็ดใดเวลาเห็ดออกหลายๆเนาะ บ่ฮู้สิเอาตัวใดก่อน ก็ต้องเลือกเห็ดเผิ้งหวานล่ะก่อนเนาะ คุณนะเลี้ยงกันสาบลาบอยู่นะเถาเบิดเลย สามดอก แต่ว่าอ่อนๆก็มีให้เล็มอยู่ งามๆคือกันจ้ะบัดบ่มีคนมาเก็บกระเท้าถิ่มซื่อๆเนาะ เพีย สองดอกสามดอกสี่ดอกนี่เถาถิ่มไปเลย เห็ดเผิ้งหวาน มีคนมาเก็บเด้ ยังมีอ่อนตัวเนาะให้ขึ้นมาให้คอยได้เก็บอยู่ตัวนี้นี่ <laughs> กำลังจมพอแต่เห็ดเถา จ้ะพ่อแม่พี่น้อง ดียังมีอ่อนๆให้ได้เก็บนะคะเนาะ ยังดีอยู่จ้ะ นี่สงสัยสีเน่าเละแล้ว ว้าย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 นี่อีกจ้ะพ่อแม่พี่น้องตั้งเจิ้นถึนอยู่เห็นบ่นี่รอมาดามมาเก็บนะจ๊ะคุณนะงามหลาย สวยมากค่ะสวยสวยเกาลัดกับงามคัก ปาดสิพาไปเบิ่งเห็ดขอนสนเด้อพี่น้องเด้อ สิพาเบิ่งว่ามันสิพ่อเก็บโอ้ยยังอ่อนๆกับมีแก่กับมีนี่กับบ่แก่คักนะนี่เก็บเก็บพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิพาเก็บเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนนี่เอาอ่อนๆเพิ่นก่อนเนาะนี่ เอาอ่อนๆก่อนจ้า เก็บเอาเบิดเลย นี่เห็ดขอนสนแบบนี้ก็แซ่บจ้ะนี่ขอนสนปลานี่เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง หมานแท้มาดาม อุ้ยเพียพี่น้องจ้า เจอแจ็คพอตเด้อจ้ะเด้อ <laughs> แจ็คพอตเห็ดขอนสนเบิ่งติล่ะอ่อนๆเนี่ยไปผุนก็เห็นอยู่แต่หมองนี้มันจะคักไหม สุดยอดอีหลี แจ็คพอตเห็ดขอนสนจ้าเก็บเลยค่ะ นี่ งามค่ะ บ้านเถา อ่อนๆเลย เดี๋ยวหาถุงกันได้มีถุงบ่น้อยเนาะหมานหมานหมานมีถุงอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเห็ดทึ่งเห็ดเผิงหวานทึ่งเห็ดขอนสนทึ่งเห็ดเกาลัดบติหมานหมานเห็ดเต็มป่า เหล่าเอาเหล่าเอาเลย อันนี้เห็ดขอนสนของอัน ขอนสนที่ขึ้นในอัน ขอนสนเลยเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องนี่มันขึ้นในตอสนเลยจ้ะ มันว่าเป็นขอนสนน้ำผึ้งตัวนี้มันเป็นขอนสน ขอนสนน้ำผึ้งมันค่อยขึ้นในต้น ในต้นเบิด อยู่นี่เขาเอิ่นบื้อไทยเด้อจ้ะเด้ออ่อนๆงามๆพ่อแม่พี่น้องพูนะมูเจ้าเบิง เด็ดเอาจั่งสีเด้อขอโทษขออภัย เพราะว่า เฮาก็สิได้ไปเฮ็ดนั่นนี่ ทางบ่มีขากล่อง ถ้ามีขากล่องสิตั้งตัด เอางามๆเนาะนี่เด็ดจังซี่แล้วมันค่อยได้ รสอันอรรถรสมันค่อยฟินนี่ นี่ ลกเอาเลย งามคัก นั่นดอกเถาเฮาหลายเฮายาว เฮาเอาอ่อนๆตุ้มๆ มันหมานฟินฟินคือเก่าพี่น้องเนาะไม่มีวันไหนไม่หมานนะจ๊ะเข้าป่าช่วงนี้เห็ดมันเยอะ คันบ่ได้เห็ดหนึ่งก็ได้เห็ดหนึ่งละจ้ะ เห็ดที่กินได้ก็หลายเห็ดเบื่อก็หลายนี่ลักษณะเห็ดขอนสนเป็นสีเด้อจ้ะเด้อ พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิมีวงแหวนทั้งใต้หลังเพิ่นก็สิเป็นลักษณะนี้ล่ะ ขอนสนน้ำผึ้งก็ลักษณะนี้ล่ะแต่ว่าขาเพิ่นสีเหลืองดอกเพิ่นสีเหลืองอุ้ยหุ้ยอยู่ขอนสนน้ำผึ้งเนาะ งามคักเด้อขอนสนน้ำผึ้ง เก็บนี่หอม ต้นนี้ก็หอมคือกันแต่หอมบ่สู้ขอนสนน้ำผึ้ง หอมคือกัน แต่ขอนสนน้ำผึ้งสิหอมกว่า ลาวเอาลาวเอาพี่น้องเอ้ย หมาน <laughs> เก็บเดี๋ยวคลิปนี้ก็เก็บเห็ดเห็ดผึ้งหวานเห็ดขอนสน เห็ดเกาลัดเนาะจ้ะเนาะเห็ดหนังไก่หน่อยนึงเห็ดผึ้งหวานกับหมานได้หลายดอก โอ้ เห็นบ่พี่น้องมาดามเราเคยชินพ่อแม่พี่น้องว่าให้โยโย่เนี่ยจะสิฝ่าวไปใส่ฝ่าวคือเก่าขนาดมาผู้เดียวได้นี่ เก็บอยู่ผู้เดียวบ่มีผู้ใดแย่งดอก มาผู้เดียวมาผู้เดียวมากับไผก็เป็น <laughs> มันมันมันเคยโตมันติดนิสัยพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็จงไว้เนาะ งามงามพี่น้อง เอาอีกเดี๋ยวเอาอีกยังมีอีกอยู่จ้ะขออีกก็สิเก็บอีกเนาะ จ้ะแพทว่ามันสิมีอีกอยู่เพราะว่ามันมันมีหมองที่แพทเคยเก็บเดี๋ยวสิพาเข้าไป นี่ สวยๆเลยอ่อนๆ อ่อนๆสวยๆพี่สุวรรณแล้วผัดกินไปตาแซ่บไปตาแซ่บ พี่น้องงามบ่ เนี่ยงามเนาะ <laughs> นี่อุ้ยอ่อนๆเลยเห็นบ่คะ นี่ สวยมาก เก็บเห็ดขอนสนอ่อนๆเลย เด็ดมั่นขนาดเลย ดอกมันเน่าก็เอา ได้หมดถ้าสดชื่นเอาเบิดนั่นแหละนี่นี่ก็เห็ดเกาลัดจ้ะ ดอกนี่บ่เอาก็จะสิว่าจังใดแล้วนี่ งามขนาดนี้ต้องเอาจ้ะพี่อีกดอกหนึ่งเบิ่ง เกาลัด ดอกหาก็เห็ดผึ่งหวานสุดยอดอีหลี อันนี้กำลังขึ้นขอนสน เว้ยเห็ดผึ่งหวานพุ่นนะ อุ้ย มื้อนี้ หมานคัก งามทุกเห็ดเนาะ สุดยอดความหมานความงามอีหลีพุ่นนะฟินแห้ง ฟินทุกเห็ดเลยจ้ะ หนึ่งสองสาม เรียงแถวกันสับละโอ้ยแก่แล้วเอา ดึงมาแล้วก็เอาแล้วซะ โอ้ย คุณอีกดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย อวบงามมาสันเพีย โหดโพแล้ว อวบเกินไป นี่ มึงสองดอกนี่ สองดอกนี่เท่าละไปฮะ น่าสิเท่าละละ เท่าแล้วจ้ะ เบิ่งที่ละพี่น้อง <laughs> สุดยอด นี่อีกจ้าสวยๆเลยจ้ะ เพิ่งหวานนะจ๊ะ ขาขาวเจ้าเลยดูสิคะ อุ้ยพ่อแม่พี่น้องหมู่เจ้าเบิ่งดอกนี่หมู่เจ้าเห็นดอกนี่ว่าคักแล้วมาเบิ่งไปนำกันสาๆเด้อ ใส่มือถือเอามันเสียนี่นี่สองดอกนี่งามพี่น้อง เบิ่ง นี่จ้ะโอ้ยเพียอื้อสวยจริงๆเก็บเลยล่ะ นี่ดอก ห้อยคนที่มาเก็บก็มีอยู่ใดนี่ห้อยเข้าเจ้าตัดขา มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆแหละเนาะเห็ดก็ได้ ขึ้นมาก็ดีตัวเวลามาดามมาเก็บอู้ฝุ่นอีก อยู่จุดนี้สี่ดอก นี่นี่ นี่โอ้ยหาดอกพุ่นนะใครตัวเขาบ่เหยียบหัวเจ้านี่เฮ้ย เพีย นี่ ปาดไปเอาดอกที่หากันเด้อ สุดฟินสุดหมานอีหลีเห็นบ่พี่น้องนี่เสียงคอยบ่ล่ะพี่น้อง อี คอยก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ นี่ โอ้ยอลังการงานสร้าง พี่น้องจ้าพี่น้องจ้าไม่น่าเชื่อนะ พูดนะแหงเก็บแหงหมานเด้อพี่น้องคนอีหยังจะสิหมานคักแท้เพียงดอกบักไงนึงละนี่อีกเด้อ นี่ แน่มานี่เห็นแต่ขาแต่ว่าสร้างมันเถอะเฮาทิมไว้นี่ละพี่อีกสองดอกตั้งโกดโจดอยู่เจ้าเห็นบ่ เห็นน้ำมาดามบ่นี่ ปาดงามเนาะ สองดอกตั้งโกดโจดเลี้ยงล่อมาดามเห็นบ่นี่ นี่หนึ่งดอกพุ่นน่ะอีกดอกหนึ่ง สุดยอดสุดสวยนะจ๊ะเธอสวยเหลือเกินขอบคุณนะที่รอ รอมาดามเนี่ยอุ้ย โผดโผ เพีย อี นี่พี่น้องจ๋า งามคักงามแน่เนาะเฮ้ยโผดโผแล้วหมานมากค่ะหมานหมาน อ๋อคุณนะไข่นะแพทเขามานี่ก่อนครูแข่งอยู่พุ่นนะยืนตัดเห็ดอยู่พุ่น แล้วเก็บเห็ดอย่างหนอทั้งใส่สิบทั้งเห็ดเผิงหวานทั้งเห็ดต้นนี้ละนี่นี่ไปไปเฮาหาต่อแต่เฮากับหมานละละหมานแล้วหมานแล้วหมานหมาน แบ่งกัน ดีแล้วมีหมูอีกแล้วเห็นบ่ <laughs> มีเพื่อนเข้าป่าอีกแล้ว เพื่อนโดยไม่ได้นัดหมาย มาพอกันอยู่ป่า คนก็หาเห็ดทั่วไปแหละพี่น้องเอ้ย คือเฮาคือเพิ่นน่ะคือเพิ่นคือโตนี่ล่ะเนาะ ไป เดี๋ยวพอเห็ดเดี๋ยวเฮามากรีดกาดวีดบาดกันต่อเนาะจ๊ะเนาะ เห็ดโท ขอนสนก็โพดโพนะจ๊ะ อยากเถาแล้ว ส่งเถาแล้ว แต่ว่ากรอบดีดีเอาเอาก็เอา เด็ดเด็ดแล้ว ขอนสนพี่น้องขอนสน มื้อนี้เก็บเห็ดร่วม พาพ่อแม่พี่น้องแบบ จัดเต็มแบบฟินๆมันๆเลยมึงคุณนะขาเราไหม อุ้ย สุดยอดอีหลีเนาะ เดี๋ยวคอยสิพาไป เบิ่งเห็ดดำ มันสิขึ้นบ่ พี่พูดพี่เอาอ่อนๆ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 ก็มีเห็นบ่ พูดนะเฮ้ย มันสิบ่ได้แพ้เห็ดอื่นเด้อ ความ กรอบของเรา พี่ อ่อนๆทั้งพี่ คอยละอ่อนซ่อนเห็ดเกาลัด ดอกน้อยๆเขาก็ต้องเอา ขอนสนกันเลิศ ฝรั่งไม่มีมาคนเดียวคือกันจ้ะบ่แน่ดอกเพิ่นอาจจะมาหลายคนเพิ่นเพิ่นเพิ่นแบ่งกันย่างหาเนี่ยแม่พี่น้อง เนี่ยถ้าแพทย์บ่มาก่อนเพิ่นเนี่ยแพทย์บ่ได้เลยเลยนี่เพราะเขาเจ้าย่างเร็ว <laughs> เฮาค่าแต่ทายน่ะแม่โอ้ยหมานเด้อค่ะเด้อหมานมากเห็นบ่เพิ่นมาบ่ฮอดเฮาก็ได้ <laughs> พี่น้องเสียงเพิ่นคอยเสียงเพิ่นอันเพิ่นได้เห็ดเผิ่งหวาน <laughs> เห็ดเยอะเยอะมากจ้าพี่ มาดามจะล้นแล้วมาดามสิล้นแล้ว มาดามล้นแล้ว มาดามเอ้ยดอกนี้เป็นตาเอาได้บ่ มวยบ่เอาบ่เอาบ่ทันได้ถอนเด้อพี่น้องแล้วเฒ่าแล้ว มาเอาดอกนี้ นี่ ดอกนี้เอาได้อยู่ พุ่นน่ะดอกหนึ่งเฒ่าถิ่มเห็นบ่ พุ่นตาเสียดายบ่ เฒ่าถิ่ม เกาลัดจ้ะ อ่อนๆ พี่น้องโพดโพพุ่นน่ะเห็ดขอนสนก็งามงามเพิ่นเกาลัดทั้งนั้นเลยเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเต็มอยู่เห็ดเกาลัดนะ หลายแห้งหลาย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 เห็ดขอนสนได้ผัดสิพาพ่อแม่น้องเก็บเห็ดขอนสน เอาเห็ดขอนสน พี่เบิ่งเบิ่ง ป้าดแต่ว่าเนี่ยเห็นเห็ด เห็ดเผึ่งหวานไปเบิ่งก่อนมันคือดอกไงบานเผอเวอค่ะแท้ วาดพุ่นน่ะอีกอุ้ยพี่น้องเอ้ยอย่าไล่ตาเด้อ ถิ่มกระตาไปพุ่นมาเอาเห็ด เห็ดเผึ่งหวาน พุ่นน่ะเสียง <laughs> เสียงเล่าพ่อแม่พี่น้องนี่ เจ้าเบิ่งเจ้าเบิ่งนี่ ที่ว่าสิมาเบิ่งบ่ได้ว่าสิมาเบิ่งดอกนี่เด้อ สิเบิ่งอีกดอกหนึง ปาด เห็ดเต็มป่าพุ่นน่ะหันยางไปทางพุ่นบ่เป็นหยังให้สาว ให้สาวอันนั้นเราเก็บ ให้สาวอีหยังก็เพิ่น สาวอันฝรั่ง ฝรั่งฝรั่ง ให้ฝรั่งเก็บน้ำแน่นี่นี่เห็ดอันนี้เบิดเลยเด้อนี่เกาลัดเลยเด้อพี่น้อง เกาลัดหมดเลย เห็ดเกาลัดหมดเลยจ้ะ ปาด โผดโผพุ่นนะเต็มอยู่ เจ้าเบิ่งพุ่นนะ อี นี่เห็นเห็นเห็ดเผิ่งหวานดอกนี่เนาะแล้วเถาแล้วตัวนี้ เถาแล้วนี่ แก่แล้วจ้ะ ยักษ์ใหญ่มากเนาะเผิ่งหวานยักษ์ใหญ่พุ่นอีกดอกหนึ่งเถาถิ่มเห็นบ่ เถาถิ่มเบิดเลย บ่เป็นหยัง ผีอีกเฮ้ย โผดโผบักโม่บักแตงนะคะ พุ่นดอกนั่นก็เถาถิ่มเห็ดเผิ่งหวานพี่อีกดอกหนึ่งมูเจ้าเห็นหยังบ่เห็ดคือหลายแท้ นี่ดอกนี่ก็ใส่บ่ได้ถือกิน เอาไว้อยู่นี่ล่ะเพีย อืมหลายแห้ง สุดยอดอีหลีพุ่นดอกมันกระเทา ข้าแต่ตื่นเต้นอยู่นี่แหละ อย่าไล่ตาเด้อ พี่น้องจ๋า โผดโพบักโม่บักแตง นะคะ ไปเดี๋ยวพาไปเอาเห็ดขอนสนเฮา เก็บเห็ดขอนสน นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง หนึ่งดอก สองดอกฝาแฝดมันเด้อนี่ พี่นี่ก็ฝาแฝด แฝดบ่ บ่แฝดแต่ว่ากะ ดอกใหญ่มาก คุณนะ โอ้ยโหโห มาบัดนี้มาเก็บเห็ดขอนสนกันพ่อแม่พี่น้อง ข้าแต่ตื่นเต้นน้ำเห็ดเผิ่งหวาน เห็ดขอนสนบัด งามเนาะ เฮ้ย สวยๆเลยจ้า ขอนสนนะจ๊ะ เห็ดขอนสน พาเก็บเห็ดขอนสนแล้วมาดามกะสิ จบ คลิปนี้ไว้เที่ยงแต่แค่นี้ล่ะ มื้อนี้บ่ได้ตัดขาให้เบิ่งซ้ำถ้าเมื่อฮอดงานถ้าบ่ดึกเกินไปก็สิได้ตัดขาอยู่ คันมันดึกก็คือสิบ่ได้ตัดเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัย หลายๆ มามาเอาฟังนี่บัดนี้ หนักเด้ งามคัก เอาอ่อนๆเด้อจ้ะเด้อไม่อ่อนไม่เอานะ ก็เริ่มหนักแล้ว มาดามเพิ่นอยากส่งสวยเลือกได้พี่น้องเอ้ย แล้วหนัก เพีย เต็มอยู่มันอ่อนบ่ล่ะนี่ฮะมันก็อ่อนนั่นแล้ว เนี่ยขอนสนเลยพี่น้องเอ้ยขอนต้นไม้ เราโคน เอา เอาซ้ำนั่นล่ะ ไปเอาหมองคุณบัดนี้ นี่จ้ะ นี่พี่น้องเอ้ย งามคัก เป็นไดคะ มาดามจัดให้มวนฟินบ่บัดนี้ เจ้า เป็นยังไงมั่งคะ มวนและฟินไหม บ่มีมือใดบ่หล่นวะติ <laughs> หล่นตลอดกาล เห็ดเต็มป่าจะสิเอาเห็ดใดเห็ดอันเพิ่งเขากำนะคันสิเก็บอีหลีก็อุ้ยพี่น้องเอ้ยคนออกบ่จากป่าบ่ไหวแท้แต่แพทน่ะเลือก คือว่าเก็บดอกใดมันงามค่ะอีหลีค่อยเอาน่ะแหมเลือกนะนะพ่อแม่พี่น้องนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องขอบคุณหลายๆคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อเบิ่งความหมานของเฮานะเห็ดเผิงหวานก็มีแต่ดอกงามๆหมู่เจ้าเบิ่งแล้วถามาดามาเก็บอีหลีเลยเนาะนี่เพิ่นถาแพทรอให้มาเก็บอืมเกาลัดก็มีแต่ดอกอวบๆสุดยอดของเห็ดนี่คุณน่ะอืมเห็ดเผิงหวานเห็ดขอนสนเห็ดเผิงเกาลัดเห็ดหนังไก่สองสามดอกนี่ล่ะไปขอบคุณหลายๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เป็นกำลังใจให้ MADAM HED MUSHROOM ก็ enjoy lifestyle เดนมาร์กเด้อแต่เด้อพ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนเนาะเฮงๆรวยๆจ้ะปลอดภัยจากโรคภัยทั้งปวงคุณน่ะงามค่ะมีแต่ดอกงามๆเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้ะบ๊ายบายนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะนี่ไปเดี๋ยวสิพาไปเจอกันในคลิปหน้านะคะจะพาไปดูเห็ดดำว่าเขาขึ้นยังถ้าขึ้นก็ได้เก็บถ้าไม่ได้ขึ้นก็กลับบ้านจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ